กราบสวัสดี FC ออนอตตี้ทุกคนครับ วันนี้อยู่กับผมอาจารย์นอตตี้วิบับนอนนอกเจ้าของ YouTube ช่องอาจารย์นอตตี้พารวย อาจารย์เพิ่งไลฟ์สดจบนะครับ วันนี้ก็คงไม่พูดอะไรเยอะ รัฐบาลเต็มตีนเต็ม โอ้โหรวยโคตรโคตรโคตรพ่อโคตรแม่รวยเอานะครับ2332วิ่ง3เม็ดเดียวทู่ปู่23รวยใครถูกบ้างวันนี้คอมเมนต์ด้วยนะครับ ตอนแรกจะไม่ได้อัดคลิปฮานอยแล้วก็เลยมาอัดต่อนะครับ เดี๋ยวนี้ <laughs> เดี๋ยว อ่ะฮานอยวันนี้เด่น3เหมือนกันกับหวยไทยเลยเด่น3ครับเม็ดเดียว3 2 2 3อ่ะ3 2มาอีกแล้ว3 2 3 1 3 6 3 8 3 9แล้วก็33ฟังอีกครั้งครับ3 2 3 1 3 6 3 8 3 9แล้วก็33นะครับ3ตัวมี3 2 1 3 2 6 3 2 9 3 2 1 3 2 6 3 2 9 32นะครับอย่าลืมตัด21 26 29เล่นด้วยนะใครถูกหวยไทยบ้างคอมเมนต์หน่อยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยอันนี้เป็นคลิปสั้นๆเดี๋ยวอาจารย์มาอัดใหม่นะเฮงๆรวยๆสวัสดีทุกคนนะครับใครอยากเข้ากลุ่มอุดหนุนปลาร้าช่วยค่าน้ำมันก็ด้านล่างนะ